สดีค่ะ อุ้ยดีใจที่พวกนั้นไม่วกกลับมาตัด เขามาตัดดักหน้าไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว Hen of the Wood กอนี้ โตแล้วนะคะเนี่ย โตเต็มที่แล้ว แต่ถ้าหากไว้อาทิตย์หน้ามาตัดเขาก็จะโตกว่านี้ประมาณเท่าหนึ่ง นั่นคือใบโอ๊กนะคะ อันนี้ยังกอเล็กอยู่ กอนี้อาจจะไม่ตัดวันนี้ค่ะ นี่ แต่กอนี้ต้องตัด ที่เดินมามองเห็นนะ มองมาเห็นสีขาวๆ ได้บอก อ้าย เป็น เป็น เป็นไปได้เหรอ ที่พวกนั้นไม่มาตัด นี่ค่ะ ดีใจมาก รักมากเห็นนะคะ Hen of the Wood กับเห็ดถั่วเนี่ย เก็บสนุกมาก กอนี้ก็อาจจะไม่ตัด กำลังอร่อยค่ะ เนี่ยซากเดิมที่เขาตัดไป เมื่อสองอาทิตย์โมโหมากเลย <laughs> แต่เขาไม่วกกลับมาดี นี่ค่ะ นี่อีกกอหนึ่ง นี่ โอ้ยดีใจ คงเจออีกหลายกอค่ะ จำไม่ได้อ่ะที่ เดี๋ยวให้ดู ถุง ถุงขาดเลย หูถุงขาด แล้วดูตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ มันหนักมากนะเนี่ย เห็นกอใหญ่ เนี่ย หู หูถุงนี่ขาดเลยอ่ะ หลุดเลยตรงนั้นนะคะ หู หูขาดข้างเดียวก็ยังดีอ่ะ จำไม่ได้ มันจะมีอยู่ อยู่ตรงจุดหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอ เห็นถ้าโตแล้วค่ะ จะมองเห็นง่ายกว่า มามองหากอเล็กๆ เสียงลมพัดดังมาก ลมแรงมากวันนี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ